เอาเลยครับท่านผู้ชมมาดูเที่ยวต่อไป เป็นเที่ยวที่สิบเอ็ด รูน้ำสีแดงเทพศักดิ์สิทธิ์นั้นรับผิดชอบลูกน้ำสีแดง เทพคำปิวรับผิดชอบลูกน้ำสีเงิน
เอาแล้ว อีกสองเที่ยวต่อจากนี้ไป เราจะได้รู้ว่าไผสิเป็นไผ ไผที่ที่หนึ่งที่สองในสายแล้วเว้ย พร้อมแล้ว ธงแดงขึ้น ธงน้ำเงินก็ขึ้น เช่นเดียวกัน ออก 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 ออกออกมาแล
เอาแล้วท่านผู้ชมมาดูเที่ยวที่เด็กกับเทพศักดิ์สิทธิ์รับผิดชอบลูกน้ำสีแดงกับน้ำเงินนะเพชรคำปิวเพชรคำปิวก็ไม่ยอมเทพศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ยอมโอ้ยออกมาทีเดียวออกมาครั้งแรกแล้วฝุ่นตลบกบแม่น้ำตากขนตากคิดตากขนตากพายตากคนตะบดจวงยาวเสาหรือตากขนก็ตากไม่ยอมของประกาศไข่กุ้งหอยปูปลาในสนามปราบพระแดงปราบพระแดงตรงนี้ขยับซ้ายขยับขวาออกไปมาแล้วพายุสองลูกนะเทพศักดิ์สิทธิ์รับผิดชอบลูกน้ำสีแดงคำปิวรับผิดชอบลูกน้ำตากขนต่างผายมาแล้วล่ะท่านผู้ช
้ว เอาละครับท่านผู้ชมมาดูที่ว่าในเที่ยวนี้ผู้แพ้ต้องน้ำตาแตกน้ำตาแตนผู้ชนะเข้าที่สองในสายในใจที่สองในสายในสายดีครับมาดูร่องน้ำสีแดงเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำสีแดงเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำสีแดงพบกับเพชรคำปิวเพชรคำปิวในร่องน้ำสีน้ำเงินผู้แพ้น้ำตาแตกน้ำแตนเจอกันอีกปีหน้าผู้ชนะเข้าไปในรอบต่อไปกันละเว้ย
ม
เอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูไม่ต้องพูดไม่คุยไม่ต้องเสียเวลาตอนนี้หูก็อื้อต่างแล้วแต่ว่าตอนนี้หัวยังเรือเทพกับเพชรคำปิวเบียดกันมาคู่จิ้วตัวที่เอาละที่เพชรคำปิวแบบนี้คู่จิ้วตัวที่ใส่กันมาจัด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 อีกขาสิเป็นจะเข้าสุดจริงจะทำมาตอนนี้แล้วใครจะดีใครจะมีตอนไหนจะไม่ต้องพูดเลยตั้งแต่อยู่สุดท้ายก็เข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัยเอาแล้วเอาแล้ว
ย
สูสีเส้นยาแดงผ้าแปดอีกแล้ว ท่านผู้ใหญ่อุตสาห์นั่งไม่ติดต้องไปจ่อมอนิเตอร์เลยครับดู อะไรจะเกิดมันก็เกิดครับถ้าเก้าเดือนไม่เกิดมันก็ต้องผ่าออกแล้วท่านผู้ชม
กรรมการไม่รอช้าครับผลการแข่งขันในเรือเที่ยวที่สิบเอ็ด ระหว่าง เรือ เทพศักดิ์สิทธิ์ ร่องน้ำสีแดง พบกับเรือ เพชรคำปิวในร่องน้ำสีน้ำเงินคณะกรรมการตัดสินให้ เรือ เพชรคำปิวร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ